กับกามาตากันแล้วนะครับหน้าวันนี้ กับผมกับบิวแม็คโค วันนี้ครับมาอยู่ที่เดิมนะครับนะ ลอกคลองเหมือนเดิมนะครับนะ นี่ครับ อ่า ซูมมาคิดนะครับนะไม่ได้เดินก้าวไปเก นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับนะเก๋กำนะเก๋กำนะ นะครับ วันนี้ก็แรงนะครับนะก็แรงเนี่ย การสามวันแรงก็แรงอายุ แต่ตะมันโตนะครับนะเก๋ได้เลยครับไม่มากอะ ยังไม่มาเลยยังไม่กี้ใจเลยไม่ยืดใจเลยเก๋ได้เลย กับการสวัสดีทุกคนกันนะครับนะ สวัสดีทุกคนกันที่ก็มาชมก็มาดูนะครับนะ การรับคนที่ก็มาชมเลยที่ยังไม่ก็ติดตามนะครับนะหากว่าก็ติดตามกันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะผมนะครับ บิวแม็คโครนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับนะ การมา ได้ ไอเล่นะครับนะให้ปันตมานได้แบบนี้นะครับนะเพื่อใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับนะนะครับ โอเคแล้วครับไม่มากแล้วไม่มากแล้ว ก็จะไม่กู้มานี่ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบฝ่าฟ้านะครับนะสามสิบกว่าเมตรได้ นะครับ น้ำท่วมรวมกันแล้วนะครับนะเนี่ยได้เกลืองนี้ครับได้เกลืองนี้ดูดน้ำดีนะครับมีเกลืองนี้นะครับนะดูดประมาณไม่น่านะครับนะ ดูดประมาณมันตั้งเกลืองได้ นะครับ มันตั้งเกลืองกระดับสามร้อยลิตรนะครับนะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราท่วมกัน ไม่ได้เลยนะครับนะ เพราะว่าถ้าท่วมปีนี้หลักการว่ากับปีหน้าหลัก นี่ดินติดโค้งนะครับนะได้เลยกัน ดินนี่ประมาณที่ปลายครับนะจากนี้ จากนี้ครับเนี่ย จากนี้จากเดินนี่ครับอ่า ไปจนปลายยางนะครับนะ ประมาณที่ปลาย เป็นกันในป่าปามนู้นนะครับนะ กากุดหลอกนะครับนะกุดหลอกกา กุดกุดไม่เกือบมดนะครับนะเพราะมันเป็นดินตันนะครับนะ นี่กว้างสามสิบห้า กาลึกอกเมตรนะครับนะ อกเมตร เนี่ย กันตัวนี้ต้องปันไหมนะครับนะ กันนี้ต้องปันไหม ผมเป็นต่างน้ำนะครับต้องปั่นไหม เนี่ย อันกันผมครับนะครับนะแต่ว่ามีอาจารย์มาครับเตะนายอยู่บอกที่เราซีนมัน กาปักป้อนขอนะครับนะทั้งวันตรงวันก่อยว่ากันลาว จันเกี้ยวนะครับนะจันเกี้ยวครับอยู่กันของผม นี่ครับมาใต้เลยที่เจอนะครับนะ บรรยากาศยามเย็นนะครับนะ